มีหยังให้หลายดอกค่ะ ให้เสื้อคนละโตเนาะค่ะ
ค่ะ นา นอิ้ว
ค่ะ FC จาก
เขาแหง
ของ
ยโสนะคะ
เสืออีหลีว่าบ้านเนี่ย
จริงแล้วค่ะนี่เนี่ย จะตัวบ่ได้ว่ามาหอดบ้านอุ้งอิงอีหลีได้เฮาบ้าน
FC จากยโส
ยังดียังดีครับที่ยังเหลือ
ยังดี
จาก
แม่น
แล้วก็จากบ้านเปือย
เหลือเป็นวันสุดท้าย
มันมีแฟนคน
นาน
เออดีหลายดีหลายครับ
ยโสค่ะ มันมาเฮ็ดสังฆทานเพิ่นก็เลยแวะมาค่ะ
เพราะว่าอันนี้ มัน
เอาต้นไม้มาฝากนะคะ
เพิ่นว่าสิเอาไอ้ ไว้อีหยังดอกเป็นพอดีว่าเออ
ครับขอบคุณหลายๆ
หน้าเพิ่นไปเล่นจังสิไปเบิ่งกันกันนี่กะ ข่อยก็บ่ได้คุยกับเพิ่น
อำเภอป่าติ้วว่ามื้อนี่เอิ้น ปีหน้าว่าซั่นเขาเจ้าว่า
บ้านกูจานนั่น
มันพูดจัง
เพิ่นจ้างทุกปีอยู่แล้วค่ะ นั่นล่ะมีโอกาสที่ไปเบิ่งกันอันนี้ก็เชิญแม่หน่อยไปพักอยู่บ้านได้ค่ะ
ครับ
ไปพักอยู่บ้านนอนกินข้าวกินน้ำแล้วก็จังไปล่ำบ้านใกล้ๆกันกับแม่ปียพร
อืม
ครับผม
ค่ะใกล้กัน
ห่างกันประมาณโลครึ่ง
โลครึ่งค่ะ
โลครึ่งนี่ล่ะ
จากบ้านแม่ปียพร
ใกล้ๆมาบ้านนั้น
ซ้ำๆซ้ำๆนี่ไปบ้านผมแล้วนี่
ครับประมาณนี้ละ
ค่ะแมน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 
ประมาณนี้ละ ใกล้ๆ
แม่ปีเพิ่นยังหูมื้อนั้นเพิ่นไปหน้าเพิ่นไล่ก็เลยเข้าไปแน่ช่องเพิ่นก็เลยว่าติดตามอยู่เด้อค่ะเอ้าเพิ่นก็สิคิดว่ามีผู้ติดตามสาวน้อยอยู่ตัวนี้แถวนี้สิว่าก็บ่จัก
ค่ะ
แต่ว่าก็ว่าสิไปเล่นน้ำเพิ่นก็บ่ได้ไปเล่น
เบิ่ง ติดตามแต่มืออุ้งอิงกันไปสมัครน้ำพ่อโจมือแรกเลย มาตลอดเลย
อืม
บ่ได้เบิ่งหมอลำเด้
ฮอดที่ทุ่มมาทุ่มแล้วเบิ่งอยู่ตลอดทุกมือความนี่
บ่เบิ่งหมอลำเด้
เห็นไหม
ครับ
แต่ว่าก่อน
ติดตามตลอดเลยเนี่ย
เขาเจ้าว่าอุ้งอิงให้โชคผู้ใดเป็นอุ้งอิงนะที่แรกน่ะเอา
อู้ คนคิงลูก คนคิงลูกอีกแล้ว
ก็เลยเข้าไปเบิ่งช่องพ่อโจ
ครับ
ไปเห็นเพิ่นอัน ไปออดิชั่นกับแม่หน่อยอยู่หลังห้าง
อืม
ก็เลยเอาเบิ่งมาเรื่อยๆบัดนี้พอเบิ่งแล้วก็ติดฝากติดตามมาหลังบ้านอุ้งอิงได้อเอาเบิ่งก็เอาประวันพอ
ติด ติด
ค่ะ
ท้องพูนป้านาง
ค่ะ
เบิ่งม่วนบ่ล่ะประวันไป
ประมาณสิกินได้ดีละ
ปิดวงมื้อนั้นม่วนบ่
หูจักเบิด
โอ้ยได้ดอก
ม่วนบ่
ทั้งมวนทั้งเมื่อย
บ่ ม่วนเมื่อยตัวเจ้าไปฮอดเจ้าก็บ่ได้เซามีแฮงเนาะเจ้าก็ไปเฮ็ดครัวซอยเพิ่น
เมื่อยเพราะหยัง ทั้งเฮ็ดครัวทั้งเฮ็ดไอ้นั่นนะ
แม่น แม่นค่ะ
เพราะว่า รีบเนาะ
อยู่บ้านปลูกดอกไม้หลาย
นี่นะคะ
เป็นร้อยอย่างชนิดพุ่
มาไล่กันล่ะ
เอาต้นไม้มาฝากค่ะ
นอยู่เฮือน
ม่วนกับม่วน
ไม้มงคลนะคะ
อยู่กับ อยู่กับต้นไม้
ม่วนก็ม่วนเมื่อยก็เมื่อยติ
อยู่กับต้นไม้เลยบ้านนี่ต้นไม้ดอกไม้นี่ท่วมเหมือนกันเลย
เมื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ
จิตใจกับสุขภาพดี
ครับ นั่นล่ะมันเขาเจ้าว่า
แม่นค่ะ
มีความสุขอยู่กับต้นไม้
ผู้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ได้มีความสุขเขาเจ้าว่า
ค่ะ บอกว่าแม่บ้าน เขาได้
เขาได้ดูแลเพิ่นอยู่ตลอด
มื้อนี้ก็มี FC มา
ครับเห็นการเจริญเติบโตของมันก็มีความสุข
เบิ่ง
ครับ
เห็นอยู่บ่ค่ะ
มาที่
อยู่บ้านจะประมาณนี้
สวยครับสวย
มาเบิ่งใกล้ๆค่ะนี่เด้อ
มาเยี่ยมบ้านน้อง
อยู่บ้านจะประมาณนี้ ค่ะ
เบิ่งเฮือน
ครับ
อันนี้เลือกต้นที่ฮักที่สุดเลยมาให้นี่
ปลูกขายบ่คะหรือว่าปลูก
มักค่ะ
อ๋อเป็นคนมัก
มาก
มัก
ต้นไม้
ปีที่แล้วไม่ด่างเขาแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ก็บ่คิดว่าสิเป็นราคาเด้ อยู่ดีๆไม่ด่างเป็นราคาบัดนี้เป็นเงิน
เอามาเอามา ก็เลยได้ไปทำเงินเลย
แต่ว่าเฮ็ดอยู่แล้วนะคะเฮ็ดอยู่แล้วเฮ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
อันได้เงิน
พ่อบ้านเพิ่นมักเฮ็ดก็เลยพากันเฮ็ด
อืม
มักปลูกม่วนหมู่นี่ดอกไม้นี่ล่ะมันหักมาแต่ใด
ถ้าประวันถ้าต้นนี้ออกลูกนะประวันสามารถขยายไปบ้านได้เด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
แล้วถ้าเมื่อไรถ้า
อืม
ค่ะ
เพิ่นออกดอกนี่
ปีเดียวก็ได้ลูกหลายอันแล้วฮอดปีหน้านี่คือได้หลาย
ถ้าออกดอกนี่หมาน
ค่ะ
สิหมานเพิ่นนี่
ซื้อตัวใดก็ได้ตัวนั้นถ้าเพิ่นออกดอกน่ะจิ้งจกเรียกทรัพย์นี่
อ๋อ
ว้าว
ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ หมาน
ให้ร่ำให้รวยคือเพิ่นเอามาให้ก็ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
เมื่อนี่ก็
ผู้ใดรับก็ให้ร่ำให้รวย
งวดก้อนนี่มาแม่นนี่มาปู
ผู้หมุน
หมุนเนาะก่อนเนาะ บ้านหลังๆมาอันหลังสวนนี่มาอัน ปูสวงไปปูสวงกับมาแม่นนี่กับเมื่อ
ไปปูสวง เพราะว่า แวะทำบุญไปเรื่อยๆนะ
กับมาได้
อื
แลกเหล้าหางวด
ม นาน
ปีมาเวียนสองงวดบ่เขา ได้หางวดซ้อน งวดก้อนเดือนก้อนนี่ มาแม่นนี่นั่นได้เก้างวดซ้อน
โว้
เลขเล่าเด้สิมาต่อเล่า ที่เขาเล่าไทยก็ได้บ่หลายแต่ว่าเล่ามัน
ไทยก็ได้คือกันค่ะ เพราะว่าถ้าสังเกต
หลักร้อยหลักหยังไป
ต้นนี้ก็ให้ดอกคือกันถ้าออกดอกกับมันนี่ ระหว่างสองต้นต้นได้ก็ได้ถ้าออกดอก ซื้อตัวได้ก็ได้ตัวนั้นประวัน
มันสิให้โชคให้โชคให้ลาภเฮาบ่ให้
จะเปลี่ยนกระถางดีๆค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ให้ลูก
เพราะว่า
คือต้นที่หักแล้วผมเอามาให้ต้นที่ผม
หากสิได้ออกหลายเนาะ
แม่นค่ะ
หักคือกันนี่เอามา
ขยาย
ขยายเปลี่ยนกระถางเลยค่ะเอากระถางใหญ่ๆเลยไปต้นตั้งหน้าบ้านให้เพิ่น
เอาใส่กระถางโอ่งเฮานี่
อะอันนี้อิหยังก่อนคะนี่
โชคเก้าชั้นค่ะ
โชคเก้าชั้น
จิ้งจกเรียกทรัพย์
อันนี้จิ้งจกเรียกทรัพย์
อ๋อต้นเรียวๆน่ะจิ้งจกเรียกทรัพย์ค่ะ
แม่บ้านนี้จะ ดอกไม้มงคล
มีต้นไม้มงคลเอาเขามาเงิน
มีแต่ไม้มงคลค่ะ
ครับ
บ่มี
แล้วก็
อยู่บ้านมีแต่ไม้
ดอกไม้อันอื่น
แล้วก็โชคเก้า
มงคล
ไม้มงคล
ชั้น
ลงเอียงงามเอียง
อืม
พวกลงพวก
มันสิ
ดีใจครับพี่น้อง
ค่ะ
ดีใจที่
ใบใหญ่ๆมันสิท่วมหัวผมนะครับ
พ่อแม่ FC
อืม
ท่วมหัวยาวใบใหญ่ๆเป๊ะๆท่วมหัว
บ่ได้ซ้ำนี่เด้อค่ะเพิ่
นี่ลูกเพิ่นซื่อๆดิ
นสิใหญ่กว่านี้
ลูกเพิ่นเด้นี่
เพิ่น
ถ้าเปลี่ยนกระถางคือเพิ่นใหญ่สิใหญ่กว่านี้
เพิ่นมักแดดบ่คะ
บ่อยู่ห้องคือสแลมค่ะอยู่
อยู่โฮมลำไรอยู่
อ๋ออยู่
ลำไร
ลำไร
อ๋ออยู่ลำไร
ค่ะ
ค่ะ
ต้นสีใหญ่
วันเดียว
เอาไว้หน้าบ้านเฮา ใส่โอ่งใหญ่โซ่เลยมันสิงามเป็นกว่า
ดินช้ำๆมากงามดิน
ดินนั่น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ดินถุงเขาเจ้านั่นล่ะดินใบซ้ำชานั่นล่ะ
ผสม ผสมขิงว่าสมหยังลงไปนำค่ะ
มันสิงามอันนี้พอตาออกใส่ทางหน่อยมันก็งามแล้วข้าวเดียว
มันสิงาม
ได้แหนงมันแล้วตอนแหนงที่สองมันแล้ว
ปูผ้ามาว่าโอ้สิเอาเพิ่นก็เป็น
อืม
FC ผู้ดีก็เป็น FC สิเอาต้นไม้ไปฝากน้องหญิงก่อนซะนะ
<laughs>
เอาไปเฮ็ดสังฆทานเลยเฮ็ดสังฆทานแล้วเขาจึงเอาไปเพิ่น
ค่ะ
โอ้เพิ่นได้ฮอดต้นไม้ไปฝากกันตัวนี้ว่าซั่น
แนวบ้านเพิ่นอยู่บ้านเปื่อยใหญ่นี่นะ
<chuckles> อ
มันเปื่อยใหญ่ไปหืน่อยใกล้กันนี่ล่ะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
แลนลัดไปนี่
ลาดไปนี่ข้าวเดียว ก็เลยว่าเดี๋ยวมาแล้วก็เลยไปแวะเพิ่นก็น่าเอาดอกไม้ไปต้อนเพิ่นก็น่า
<chuckles>
บ่ฮู้เด้ว่ามีแต่คนดังๆอยู่อ้อมแอมบ้านเจ้าของ หนีจากบ้านโดนหลายแหม่
<laughs>
ถ้าว่าพระก็มีแต่ระดับเจดีย์เนาะแถวศรีสะเกษ
ค่ะ
แม่นครับ
ก็ไปไหว้หลายหม่องแล้วดิ
เพราะว่าออกจากบ้าน 30กว่าปีแล้วเด้ค่ะ
หลายหม่องแล้ว
บ่
แม่น จบป.6 ก็ออกจากบ้านเลยก็จนเฒ่าเดียวนี่
บ่
จนคนบ่ฮู้ว่าเป็นคนศรีสะเกษบ่ซั่นเขาเจ้าถาม
มาอยู่ยโส มาอยู่ยโส
บ่
ค่ะ แนวอยู่บ้านเว้าส่วยเนาะ
ครับ
บ่ได้เว้ากินไฟคือเฮาเด้
แม่น
อยู่
จ้ะ
ครับ
บ้านเว้าส่วยถ้าส่วยถ้าไปอยู่ยโสก็เป็นยโสไปอยู่ร้อยเอ็ดสำเนียงก็ไปทางใดก็เป็นทางนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เขาเจ้าว่าเอ้าเจ้าส่วยอยู่บ่ว่าซั่นส่วยซั่นดอกบ่ได้อายเด้ซั่นดอก
ส่วยสิเป็นหยังเนาะ
บ่ได้
ว่าแต่บ่ไปผิด
<laughs>
เพิ่นจน
หมู่เนาะ
งงว่าเอาเมื่อบ้านนึงหันไปพ้อพี่น้องก็เป็นพี่น้องนะมาพ้อมาหันมาหาพี่น้องทางยโสก็เป็นยโส
ค่ะ
มาพ้อพี่น้องศรีสะเกษเป็นส่วยเขาก็เป็นส่วยเขาก็บ่ได้อายเด้
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ่มีบ่
ภูมิใจ
บ่มีลืม
บ่
พร้อมเด้
พร้อม
สีเผาไทยเด้ศรีสะเกษ
แม่น
แม่นค่ะ มันก็ดีเด้ บัดนี้เฮา
โอ้ยลมเย็นเนาะอยู่นี่เนาะ
ย้อนกลับตั้งแต่เข้าเมืองค่ะบัดนี้
เป็นตะ
ไปเส้น
เขา
ยูเนาะ
นั้นไหม
ศรีเกษก็ออกทาง
เป็นตาอยู่ค่ะ
นายอยู่มัน
นี้เลยครับ
ออกไปนี่บ่ครับ
บรรยากาศดีไหม
ฮอดแยกนี่ก็เลี้ยวขวาไปมันก็จะเป็นถนนใหญ่เลยล่ะครับ
ตรงไห้ตรงหน้า
ค่ะค่ะค่ะ
เขาก็ขับรถเลย
ค่ะ
ครับสิออกไปนี่ก็สิไปไหว้พระแถวในเมืองนี่แหละครับหัวเมือง
เพิ่นไปล่ำใจเลยเดี๋ยวนี้
ในเมืองก็สิมีแถวพระธาตุเรื่องร่องล่ะครับ
ไปอันมินิคอนเสิร์ต
โอ้
กรุงเทพค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวนี้อยู่บ่มันชลบุรีบ่เมื่อวานนี้อยู่อันโรงเบียร์อัน
มื้อนี้ อยู่ระยองครับ
บ่
เออเมื่อวานอยู่อัน
ปลวกแดง เมื่อวานอยู่ชลบุรี
แม่น
อยู่แถวนั้นแหละครับบ่ได้กลับบ้านง่ายดอก
2 เดือนพุ้นตัว
เพราะว่า แม่นเพราะว่ามีนี้มีแต่อยู่โซนภาคกลางหมดเลย
มีแต่ส่วนภาคกลาง
แม่น โด
เงินคล่องได้ทั้งนั้น
โด
ครับ
เงินคล่องกว่าเฮาอีกเด้น่ะ
โดโดมาให้ใบแน่
โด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 
โดห้ามเหี่ยวใส่นะไม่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 
มาบายแล้ว
อืม
โดโด
ดมหยัง
เพิ่นตรวจสอบเพิ่นตรวจ
ขอบคุณครับพี่
ตรวจ
สอบ
น้องนี่แหละการต้อนรับ
สอบ
เออเอาหยังมา
ก็สิประมาณนี้เนาะ
หน้าที่เพิ่น
แน่นอนนี่
เออ
พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เป็นแฟน
โดโดมันนี่ไว้ให้บายนี่ไว้
ให้พ่อร้องใบในเร็ว
คลับฮักน้อง อุ๋งอิ๋งฮักอีหลาโดยใจครับ
อันนี้ลูกมา เร็ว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 
ไกลปานใดก็มาครับมาแล้วก็ได้รับการต้อนรับแบบนี้นะครับพี่น้อง
โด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  เออ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่อง
มาบัดนี้ เอา
ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ตรวจสอบเรียบร้อย
เออ
ไปนำ
โอ้ดีไหม
แผนกตรวจสอบ
ต้นไม้มงคลสองชนิดเนาะครับมาให้
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
มอบ
จ้า
แต่อำเภอปะติวพุ่นล่ะครับมานี่ปะติวเลยล่ะ
เป็น
ไป
อำเภอ
อืม
ธูปเก้าชั้น
ปะติว
แวะกินข้าว
กับ
บ้านปิยพรพุ่นล่ะ
กินน้ำน้ำกัน
จิ้งจกเรียกทรัพย์ครับ
ค่ะ มาจากอำเภอป่าติ้ว
มาไกลจากอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง
ยโสธรนะคะ
ขอบคุณความรักความแพงครับที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งครับ
FC น่ารัก ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
ป้านางฝากช่อง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งัอิงนะคะ
บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางนะคะ
มาสอน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแล้วก็ให้กำลังใจอะไร ช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนำค่ะ
เพิ่นเดินทางมาไกลเพิ่นฮักก็ญ้อนความฮัก อีหล่าล่ะจ้า
ช่องทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ
เพิ่นมาจากยโสธร
ฝากพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นไล่
ความฮักความแพงเพิ่นเอา
ไล่แล้วก่อนจังถ่ายรูปก็สิไปคือกันล่ะค่ะบัด
FC ของอีหลาน้อยนะคะ
มงคลมา
เมื่อไหว้พระเมื่อเรื่อยๆคำบุญน้อย
ค่ะ
ฝากขอบคุณ
เมื่อบ้านฮอดบ้าน
3 ทุ่มหมดแล้วค่ะจังสิกลับฮอดบ้าน
FC อีหลาน้อย
กลับทำบุญไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเพิ่นเพราะว่าเคยไปเล่นบั้งไฟอยู่สมัยเด็ก
อุ๋งอิงนะคะ ฝากขอบคุณ
โอ้อยู่ทั้ง
ทุกคนที่ให้กำลังใจ
อยู่ป่าติ้ว
ปะติวมันบ่
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ไกลแฮง
อุ้ยบ่ไกลดอก
จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไกลแฮง
สวัสดีค่ะ
มานี่